วันที่ 13 มิถุนายน มีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญจากทั่วทุกมุมโลกดังนี้ 1. เวลา 16 นาฬิกา ดัชนีการผลิตภาคอุตสาหกรรมแบบรายเดือนประจำเดือนมิถุนายนจาก Eurostat คาดการณ์ว่าจะลดลงจาก 2.6% เป็นลบ 1.5% 2. เวลา 16 นาฬิกา ดุลการค้าประจำเดือนมิถุนายนจาก Eurostat คาดการณ์ว่าจะลดลงจาก 27.9 billion เป็น 20.2 billion 3. เวลา 21 นาฬิกา ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคเบื้องต้น จากมหาวิทยาลัยมิชิแกนสหรัฐ คาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้นจาก 52.2 เป็น 52.5 ต่อไปเป็นข่าวโฆษณา เหรียญ WLD คือ Governance และ Utility Token หลักของ Project World ที่มุ่งสร้างเครือข่ายระบุตัวตนดิจิทัลแบบกระจายศูนย์ทั่วโลก โดยพัฒนาเทคโนโลยีพิสูจน์ความเป็นมนุษย์ ให้ผู้ใช้ได้สัมผัสผ่านเครื่องมือที่เรียกว่า OP ยืนยันตัวตนกับ World ได้แล้ววันนี้ เพื่อรับสูงสุด 40 WLD Token ที่ World Flagship ณ M Sophia ชั้น 1F และศูนย์บริการอีก 16 แห่งทั่วประเทศ หรือสามารถซื้อขายเหรียญ WLD Token คู่กับเงินบาทได้แล้ววันนี้ บน bitazza Thailand โดยทั้งหมดนี้คือข่าวสารและตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญที่จะมีการประกาศขึ้น ซึ่งจะส่งผลต่อตลาดค่าเงินและตลาดสินทรัพย์เสี่ยง นักลงทุนควรติดตามข่าวสารเพื่อประเมินสถานการณ์อย่างใกล้ชิด